แต่ถ้าจะมาบอกว่าผมกล่าวหาว่าทางใต้ฆ่าเกือบหมื่นศพ ผมกล่าวหาตรงไหนทุกคนก็รู้
มันเป็นความจริง
มันเป็นความจริง แล้วการมาเปิด
ให้อยู่ตรงนี้ครับ
การมาเปิดมัสยิดเนี่ย ก็นำมาซึ่งโรงเรียนปอเนาะ และนำมาความโหดร้ายต่อไป เราจำเป็นต้องต่อสู้ เพราะถ้าเราไม่ต่อสู้ต่อไปมัสยิดจะเต็มเมือง แล้วมาสร้างแบบไม่ขออนุญาตเจ้าของที่ ไม่ถามประชามติเลย เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ทำไปเถอะ คนที่เขาดูอยู่ก็จะเห็นเองว่าพวกผมกำลังทำหน้าที่ และพวกท่านก็ทำหน้าที่ แล้วเดี๋ยวประชาชนจะตัดสินใจเองว่าตรงนี้แผ่นดินนี้เป็นเมืองพุทธ แต่คนพุทธเดินถือธงธรรมจักรไม่ได้ แต่มุสลิมมาจากต่างพื้นที่จากไหนมาไหน จะเป็นมุสลิมต่างด้าวหรือไม่ ไม่มีใครไปตรวจสอบเลย แล้วกดดันให้ อปปส. และพี่น้องชาวมุกดาหารเนี่ยไปรวมกันอยู่ที่ศาลากลาง โดยอ้างว่าเพื่อความสงบ ผมก็มาอย่างสงบ อาวุธของผมมีอะไร มีหมวก มีธง และพี่น้องที่มาก็ดูดิครับ เป็นคนอายุประมาณนี้จะไปทำอะไรได้ น้อยกว่าเจ้าหน้าที่ ที่ไม่รู้กี่เท่า
คนที่จะเดือดร้อนต่อไปนะคือพี่น้องลูกหลานตำรวจทหารเนี่ยแหละครับ ผมก็มีลูกมีหลานเป็นตำรวจ มีลูกมีหลานเป็นทหาร เพราะฉะนั้นที่เรามาปกป้องพระพุทธศาสนา ไม่อยากให้มุสลิมเข้ามายึดครองพื้นที่ของพวกเรา ก็เพื่อลูกหลานพวกเราในอนาคตนะครับ แล้วท่านผู้การว่าไงครับ ลูกหลานท่านก็ต้องเป็นทหาร
มาสร้างโดยไม่ขออนุญาตเจ้าของบ้าน
ต้องต่อสู้นะครับ
มาหนึ่งมัสยิด จากหนึ่งมัสยิดก็จะมีมุสลิมต่างด้าวที่พูดไทยไม่ได้ก็มาอยู่กันในมัสยิด เพราะในมัสยิดไม่มีใครกล้าไปตรวจสอบเลยว่ามีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้นก็จะมีกระบวนการสร้างโรงเรียนปอเนาะ สร้างโรงเรียนอิสลาม ก็จะมากันจากต่างถิ่น วัฒนธรรมไทยเขาไม่สนใจอยู่แล้ว
ห้าครอบครัวเท่านั้นในจังหวัดมุกดาหารเนี่ย
แต่ดูดิครับ
สร้างมัสยิดได้
ดูเจ้าหน้าที่ดิครับ ที่ต้องรับคำสั่งมาให้มาขัดขวางมาไม่ให้พวกเราได้แสดงเจตจำนงเนี่ยมากันเยอะมาก และเจ้าหน้าที่เหล่านี้ก็มาเพราะคำสั่ง คำสั่งของใคร เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกผมกำลังทำเนี่ยอยากให้พี่น้องซึ่งอาจจะชมอยู่ที่นี่หรือชมทางบ้าน ได้เห็นว่าพวกผมพยายามแล้ว เรายืนยันว่าเราจะมาอย่างสงบสันติ แต่เราขอแสดงออกว่าชาวพุทธมุกดาหารไม่สบายใจ แต่ภาพที่เห็นคือเจ้าหน้าที่มาล้อมพวกเราเต็มหมดเลย แต่ไม่เคยไปตรวจตรามุสลิมที่มาจากไหนต่อไหน ว่าถูกกฎหมายหรือไม่ จะมาอยู่ยาวหรือเปล่า มาแล้วจะกลับไหม ต่อไปจะเป็นยังไง ไม่เคย เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นจริง จริงณจังหวัดมุกดาหาร ผมไม่ได้สร้างภาพนะครับ แต่เราเจ็บใจ เราถูกกดดัน ถามคุณลุงดูดิครับ รู้สึกยังไงตอนนี้